สวัสดี สวัสดีผ่านศึก สวัสดีป๊อปปี้ ขอมือหน่อย เอาไม่จ้าปาปากชีเอามือมา สวัสดีขอมือหน่อย โอ้โหโอ้โห ล้อมรอบตัวเรา ด้วยสุนัข บาง <laughs> แล้วหนูมาบังอย่างเงี้ยไม่ให้ย่าจับน้องเหรอฮะขนร่วงแล้วลูก อย่างเงี้ยคืออะไรอิจฉา เหรอ แบ่งกันเล่นที่ลูก หนูมาขวางงี้ย่าจับน้องไม่ถึง มาเร็วนั่งลงนะคะ นั่งลงเด็กดีของย่ามา นั่งลงนะ นั่งลงครับ ดี ดูที่ โอ้อันนี้ยืนก็ได้เนาะโอ้ยดูหมาขี้อิจฉาเนี่ย ดูหมาขี้อิจฉาเนี่ยเบียดไว้เนี่ยอ๋อ เบียดอย่าเบียดไม่เอา มา พี่มาย่าจะเช็ดตาให้ ผมมีขี้ตาเปล่าเช็ดตากัน เช็ดตาก่อน โอ้โหไหนนั่งลงสิลูก นั่งลงสิ มานี่มานี่นั่งลงแล้วก็หันหน้ามานี่ดิเอาเบียด ผ่านศึกครับมาดูสิมาดูตาสิลูก ผ่านศึกครับ ผ่านศึก มานี่เร็ว ไปไหนแล้วออกไปไหนแล้วลูกงอนเหรอเอามาแล้วมาแล้วเอามาขออนุญาตดูตาสิ ตาหนูเป็นไงสะอาดไหม ตื่นเช้ามาต้องเช็ดตาก่อนเนาะ เช็ดตาก่อน เดี๋ยวไม่หล่อ นะเดี๋ยวไม่หล่อเดี๋ยวสาวไม่รัก <laughs> นะโอ้โหเหรอ ไหนพี่ผ่านนั่งลงสิครับ พี่ผ่านนั่งลงจี้จ่อลงลูก นั่งลงเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่งลงครับ อยากกินคุกกี้ไหมมานี่มานี่มานี่ มาเดี๋ยวแจกคุกกี้ก่อนตอนเช้า อุตส่าห์มาประจบกันแล้วเนี่ยคุกกี้สิงคโปร์มาใครจะกินบ้างนั่งลง นั่งลงเลย มาเอาเดินไปเดินมานั่งลง ขอมือก่อน ใครจะกินบ้างขอมือก่อนมือมาเลยนี่คุกกี้สิงคโปร์ค่ะ พี่ผ่านนั่งลง นั่งลง มาเร็วเร็ว คุกกี้เปิดแล้วเปิดแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถุงก๊อบแก๊บดีจังเลยโอ้ นี่ คุกกี้สิงคโปร์นี่ค่ะ ถุงละ110 บาท ถุงละ110 บาทอาเบนมาส่งเมื่อวาน13 ถุง ดูสิ เก่งมากอีกข้างนึง โอ้โหเอามาป๊อปปี้ละคะเดี๋ยวอีกข้างนึง ข้างนู้นข้างนู้นอีกข้างนึง จ้ะอีกข้างนึง เก่งเก่งเก่งลูกโอ้อ้าวป๊อปปี้ อ่ะผ่านศึก กินดิครับดีๆครับระวังก่อน ครับระวังก่อน กินดิ นะครับระวังแล้วยังไงล่ะยังไงต่อ เอาวางไว้ทำไมกินดิ เอาอีกก่อนเหรอ อ่ะสองเท่ากันอ่ะครับไปไว้ ตุนไว้ก่อนอ่ะอันนี้ อ่ะครับไปวางไว้ครับไว้ ครับไว้งั้นเดี๋ยวย่าให้น้องหมด นี่น้องน้องนะแต่ตัวใหญ่กว่าพี่ กินมันไม่ กินเนี่ยดูผ่านศึกกินละจะอร่อยมากเลย ผ่านศึกกินแบบช้าๆได้รสชาติ ปี้จะรุดรุดรุดเข้าไปเลย สองก่อนพอลูก อย่าเยอะอย่าเยอะ กินพอเป็นกระใสเนาะ กินพอ รู้ว่าเป็นคุกกี้กินมากเดี๋ยวไม่สบาย มันหวานด้วย เปลืองด้วย <laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ผ่านศึกกับป๊อปปี้กินคุกกี้แล้วสวัสดีค่ะ